6040 ปี 57 ครับผม รถสภาพเดิมๆครับ ฝาไฮไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยเปลี่ยนนะครับทำงาน 4,000 ชั่วโมง เครื่องเกียร์ดีครับ ระบบไฮดี สภาพสวยเดิมๆนะครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ ฝาไฮไม่เคยแกะนะครับ รถเดิมๆ ผานสวย ยางสวยครับผม เครื่องดีมากครับ ใส่ท่อแต่งนะครับผม เสียงเพราะ ตัวนี้ M6040 ปี 57 ครับ ราคาอยู่ที่ 490,000 บาทนะครับ 490,000 บาท ผานสวย ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ รถพร้อมใช้งานครับผม ยางสวยนะครับ ซื้อไปเติมแค่น้ำมัน ใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่ารถสภาพยังสวยเดิมๆอยู่นะครับผม สนใจติดต่อ 0846001543 ครับ ร้านแม่สำเนียงการเกษตร ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม 6040 ปี 57 นะครับ รถสภาพเดิมๆ สีเดิม คลัตช์ไม่เคยตัดนะครับคลัตช์ยังไม่เคยเปลี่ยนฝาไฮยังไม่เคยเปิดนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ 0846001543 ครับ ร้านแม่สำเนียงการเกษตร ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม